ขอพาแต่งหน้าพี่น้อง แต่งห้องไหนเนี่ย จังมาสร้างกับพันมาอยู่
แต่งถ้าแต่งห้องนู้นมันจะเยอะเนาะ
ห้องไหนอ่ะ ไม่รู้แต่เขาบอกเขามีห้องมาอยู่นะไม่แซมบอก
ห้องนี้ก็แต่งได้ห้องนี้ก็แต่งได้แต่ว่าถ้าในห้องบีก็แต่งได้แต่พี่กลัวมันคนเยอะอะผ่านไปผ่านมาเจ้าก็จะไม่เป็นกันเอง
บอก น้องตีมาแล้วพี่น้องน้องตีมาแล้ว น้องตีมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเร็วมาลุกปุ๊บปั้มเร็ว ทีมงานดนตรีมาแล้ว ไงเพิ่นจัดเครื่องใหม่เลยเนี่ยจัดเครื่องใหม่เลยเนี่ย เท่าไหร่ทุ่มหนึ่งเด้ ฮอดใส่ล่ะ บ่าวผู้ไทยที่ไหนแล้วจ๊ะ ฮะ
พอมาพอมาน้องพอดี เออ
มีแต่สากับสา บ่สากับเป็นแนวอื่นผู้แนวหนึ่งกับเป็นแนวหนึ่ง ผู้ได้กระได ปูพรมเขียวพี่น้องงานปูพรมเขียวอย่างดี
พี่ไม่ยังบ่เขา
เข้าบ่ โจโจโจ เข่าอยู่ใครบอกเข่า ไปดู ว่าหอนบ่ เข่าอยู่ใครบอกเข่า เขาบอกเขาสร้าง รออนุมัติพร้อมปากมือให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อบัตรเข้ามาดูบรรยากาศ นี่เป็นน้องฉันจะย่างถึงไหม
เขามันอีเปียงแบตตึงกัน
จังหวะออกรถบ่เข่า เป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเราเสียบกลางคันเหรอ
เสียบก่อนแต่เขาคือได้อยู่
ที่ต้องเสียบผ้านี่ก่อนหรือเปล่า
อะไรแล้ว
นี่จังหวะเหรอ
พวกปันหมุดไปครับ
ปากแล้ว เขาทางขึ้นใหม่เลยนี่ ใครพากันรอเหรอพี่น้องขอยยังเก่าอยู่ เขาพากันรอแล้วเขายังเก่าอยู่เลยนี่โอ้ย พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วมาให้ไปเบิร์ดเดย์น้องซี่แกมน้องนางกล้องเด้อ ไม่ต้องให้ของขับไม้พี่น้องเอ้ยไม่ต้องไม่ของคันของเขินอย่างดอกแค่มาไล่สดไอ้เบิ้งไล่สดบรรยากาศมื้อนี้น้ำหูน้ำตาเขาก็สิบึมบึมบัมบัมไม่ดอก ก็สิบ่ผิดหวังดอกคันว่าเราบ่ผิดแผน คันได้ว่าเราบ่มีผิดแผนพี่น้องป๊าด แผ่ไปเช็คซ่าแม่นักร้องนั่นพุ่นเขานั่นแล้วนั่น พี่ใหม่เมืองขอน ใจผู้สาวอำเภอนางรอง หลังจากงานนี้งานเข้าสถานที่แน่นอนใช่เขารับจัดด้วยนะ เขารับจัดสถานที่เขารับจัด ต่างๆคนเป็นบอสก็ต้องหน้าเงาก่อนไหม ลูกน้องก็สวยๆหล่อๆไปก่อนแล้ว หัวหน้าก็ประมาณนี้แหละ เจ้างานเจ้างาน ให้เกิดอีกมาเพื่อจะเกิดอีก ใครจะเกิดอีกว่ามาดู เอามาดูใครจะเกิดอีกว่ามาดู ใครจะเกิดอีก เพียเวทีข้างหลังเพีย ดีเวที เป็นทีมสดใส เมื่อนี้เป็นทีมสดใสหนาขึ้นมั่นแต่ปะ
3 4 เช็ค
แต่เพลงนะ
เด็กๆโตเกียวพากันไปแต่งตัวอยู่พากันไปเซอร์ไพรส์อะไรบุ๊ เมื่อนี้จ้างวงดนตรีมาได้ไปน้องจ้างวงดนตรีมาแล้ว มาแล้วช่างหน้ามาแล้ว พี่หนุ่มบอก ลองรถ
ใครเฮ้าเขาเป็นหนัง ลองเพลงใครเฮ้า